เก้าอี้นายกรัฐมนตรีคือบัลลังก์ที่เต็มไปด้วยหนาม วันนี้แพทองธารถูกมองว่าไม่รอด แล้วใครจะขึ้นมาแทน อนุทิน นักดีลมือทอง ชัยเกษม นักกฎหมายสูงวัย จุรินทร์สุภาพชนจากพรรคเก่าแก่ ประยุทธ์ ทหารที่ทั้งรักและเกลียด หรือพระพันม้ามืดจากเบื้องหลัง นี่ไม่ใช่แค่การเมือง แต่มันคือเกมที่เดิมพันด้วยอนาคตของทั้งประเทศ ฟังให้จบแล้วคุณจะรู้ว่าใครมีโอกาสมากที่สุดที่จะครองบัลลังก์สูงสุดของไทย
ตอนที่หนึ่งจุดเปลี่ยนการเมืองไทยเมื่อแพทองธารไม่รอด คุณผู้ฟังครับ การเมืองไทยไม่เคยเป็นเรื่องของเหตุผลเพียงอย่างเดียว มันคือเกมแห่งอำนาจ เกมแห่งผลประโยชน์ และเกมแห่งการเอาตัวรอด ตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมา คนไทยเห็นมานับไม่ถ้วน ว่าใครที่เคยถูกมองว่าใช่ สุดท้ายกลับไปไม่รอด และใครที่คนไม่เคยนึกฝัน กลับขึ้นมานั่งบนเก้าอี้สูงสุดได้อย่างเหลือเชื่อ วันนี้หัวข้อที่เราจะพูดคือ แพทองธารชินวัตรหญิงสาวผู้ถูกวางตัวให้เป็นนายกรัฐมนตรี แต่ทำไมหลายสัญญาณบอกว่า เธอไม่รอด จุดเปลี่ยนที่ไม่มีใครคาดคิด แพทองธารอาจมีนามสกุลที่ยิ่งใหญ่ แต่การเมืองไทยไม่เคยปราณีใคร ไม่ว่าคุณจะชื่อทักษิณหรือชินวัตร วันหนึ่ง ถ้าคุณไม่มีแรงพอที่จะต้านแรงเสียดทาน คุณก็จะกลายเป็นเพียงหมากตัวหนึ่งที่ถูกผลักออกจากกระดาน ถามหน่อย ถ้าผู้นำที่คาดหวังมากที่สุดไปไม่ถึงฝัน แล้วใครล่ะที่จะก้าวขึ้นมาแทน นี่ไม่ใช่แค่คำถาม แต่มันคือการต่อสู้ครั้งใหม่ที่จะกำหนดทิศทางประเทศไทย จิตวิทยาแห่งอำนาจ คนไทยมักเชื่อในภาพลักษณ์ของผู้นำมากกว่าข้อเท็จจริง ถ้าเขาดูแข็งแรง ดูเด็ดขาด ประชาชนบางส่วนพร้อมฝากชีวิต ถ้าเขาดูอบอุ่น ใจดี บางส่วนพร้อมยกมือสนับสนุน แต่ถ้าเขาดูอ่อนแอ ไม่มั่นใจ เก้าอี้นายกก็จะสั่นสะเทือนทันที คุณลองคิดดู การเมืองไทยไม่ได้ตัดสินกันด้วยคะแนนเสียงเพียงอย่างเดียว แต่มันคือการสร้างภาพและสร้างความเชื่อมั่น เมื่อแพทองธารถูกมองว่ายังไม่แข็งแรงพอ มันจึงกลายเป็นจุดอ่อนที่เปิดทางให้คนอื่นแทรกเข้ามา เมื่อเก้าอี้นายกว่างลง ลองนึกภาพครับ เก้าอี้นายกรัฐมนตรีเปรียบเสมือนบัลลังก์เหล็ก ใครได้ครอบครองจะควบคุมทั้งประเทศ แต่บัลลังก์นี้มันไม่ได้สวยงามอย่างที่คิด มันเต็มไปด้วยหนามแหลม ใครนั่งลงไปก็เจ็บปวด ใครอยากอยู่นานก็ต้องอดทน และใครที่ไม่มีพลังก็ถูกโค่นล้ม วันนี้บัลลังก์นี้กำลังว่าง และมีคนห้าคนที่กำลังแย่งชิงอย่างดุเดือด อนุทินชาญวีรกูล นักการเมืองที่ถูกมองว่าตัวจริงเรื่องเดียว ชัยเกษมนิติสิริ คนเก๋าเกม กฎหมายจัดจ้าน แต่ปัญหาสุขภาพคือจุดเสี่ยง จุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรคเก่าแก่ที่คะแนนนิยมต่ำพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอดีตผู้นำที่ประชาชนทั้งรักและเกลียด ส่วนพระพันธ์สาลีรัฐวิภาค ผู้ถูกจับตามองว่าอาจเป็นตัวแทนพลังใหม่ ถามคุณผู้ฟังอีกครั้งครับถ้าคนเหล่านี้ต้องขึ้นเวทีพร้อมกันใครจะได้เสียงเชียร์มากที่สุด และใครจะโดนโห่ไล่จนหมดเวที เกมที่เดิมพันด้วยอนาคตประเทศ อย่าลืมนะครับทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนนายกมันไม่ใช่เรื่องของตำแหน่งแต่มันคือเรื่องของอนาคตของประชาชนกว่าเจ็ดสิบล้านคน ถ้าคุณเลือกผู้นำที่คิดถึงตัวเองประเทศก็จมลง ถ้าคุณเลือกผู้นำที่คิดถึงประชาชนประเทศมีโอกาสฟื้น แต่ถ้าคุณไม่เลือกเลยระบบก็จะเลือกแทนคุณแล้วคุณก็ต้องยอมรับผลลัพธ์ นี่คือจิตวิทยาการเมืองไทยที่บังคับให้ทุกคนต้องเลือกข้างแม้คุณจะไม่อยากเลือกก็ตาม บทสรุปของตอนที่หนึ่ง แพทองธารอาจไม่รอดแต่นั่นไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของการต่อสู้ครั้งใหม่ห้าคนที่เหลือจะต้องห้ำหั่นกันเพื่อชิงเก้าอี้ที่อันตรายที่สุดในประเทศ คำถามคือ ใครจะเป็นนายกคนต่อไป คุณพร้อมหรือยังที่จะตัดสินใจร่วมกับประวัติศาสตร์ โปรดติดตามตอนที่สองเปิดประวัติจุดแข็งจุดอ่อนห้าแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
ตอนที่สองเปิดประวัติจุดแข็งจุดอ่อนห้าแคนดิเดตนายก คนแรกอนุทินชาญวีรกูลชายวัยห้าสิบแปดปีหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยที่ก้าวขึ้นมาเป็นตัวแปรสำคัญของการเมืองไทยในรอบหลายปีที่ผ่านมา จุดแข็งอนุทินไม่ใช่นักการเมืองที่พูดเก่งที่สุดแต่เขาเป็นนักดีลที่แกร่งที่สุดเขาเข้าใจวิธีต่อรองรู้ว่าต้องจับมือกับใครถึงจะได้อำนาจเขาเป็นเหมือนนักธุรกิจที่ย้ายสนามมาเล่นการเมืองและนี่คือทักษะที่ทำให้เขาอยู่รอดในทุกสมรภูมิ จุดอ่อนภาพลักษณ์นักธุรกิจการเมืองทำให้หลายคนตั้งคำถามเรื่องอุดมการณ์แท้จริงและการถูกผูกพันกับนโยบายบางอย่างในอดีตเช่นเรื่องกัญชาเสรีที่ทั้งคนชอบและคนไม่ชอบอาจกลายเป็นดาบสองคม คำถามคือถ้าประเทศไทยอยู่ในมืออนุทินเราจะได้ผู้นำที่รู้จักดีลเพื่อประโยชน์ส่วนรวมหรือดีลเพื่อประโยชน์เฉพาะกลุ่ม คนที่สองชัยเกษมนิติสิริชายวัยเจ็ดสิบเจ็ดปีผู้ผ่านสมรภูมิกฎหมายและการเมืองมาอย่างโชคโชน อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม จุดแข็งชัยเกษมคือคนที่มีความรู้ด้านกฎหมายลึกซึ้งและมีประสบการณ์ยาวนานในระบบราชการจุดแข็งของเขาคือความเก๋าและความสามารถในการตีความกฎหมายเพื่อปกป้องพรรคและพันธมิตร จุดอ่อนอายุที่มากและปัญหาสุขภาพเป็นเงื่อนไขใหญ่เพราะการเมืองไทยต้องการผู้นำที่แข็งแรงพอทั้งกายและใจนอกจากนี้ภาพลักษณ์ของเขาไม่ได้สร้างความหวือหวาให้กับประชาชนรุ่นใหม่ คำถามคือ ประเทศควรฝากอนาคตไว้กับนักกฎหมายสูงวัย หรือถึงเวลาต้องเปลี่ยนผ่านสู่เลือดใหม่แล้วหรือ คนที่สาม จุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ ชายวัย หกสิบเก้า ปี หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ พรรคเก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย จุดแข็ง จุรินทร์เป็นคนที่มีภาพลักษณ์สุภาพอ่อนโยนและจริงใจในสายตาหลายคน เขามีประสบการณ์ยาวนานในสภา และมีความรู้เรื่องเศรษฐกิจและการค้าระหว่างประเทศเป็นพิเศษ จุดอ่อน แต่เพราะพรรคประชาธิปัตย์ในยุคของเขากลับมีคะแนนนิยมลดต่ำลงอย่างน่าหายใจ ความเชื่อมั่นในพรรคไม่เหมือนเดิม ทำให้แม้ตัวเขาจะมีคุณสมบัติ แต่พลังสนับสนุนกลับไม่มากพอ คำถามคือ ถ้าจุรินทร์ขึ้นมา ประเทศไทยจะได้นายกนักวิชาการที่สุภาพ หรือนายกที่ไร้พลังทางการเมืองจริง คนที่สี่ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ชายวัย เจ็ดสิบเอ็ด ปี นายกรัฐมนตรีที่ครองอำนาจยาวนานที่สุดในรอบหลายสิบปี จุดแข็ง ประยุทธ์ถูกมองว่าเป็นคนเด็ดขาด กล้าตัดสินใจ และสามารถควบคุมกลไกรัฐได้ทั้งหมด เขาเป็นผู้นำทหารที่ใช้ความมั่นคงเป็นจุดแข็งหลัก จุดอ่อน แต่ปัญหาคือ ความเหนื่อยล้าของประชาชนที่อยู่ภายใต้การนำของเขามานานถึง สิบ ปี ทำให้ภาพลักษณ์ของเขาเต็มไปด้วยเสียงวิพากษ์วิจารณ์ คนจำนวนไม่น้อยอยากเห็นการเปลี่ยนแปลง คำถามคือ หากเขากลับมาอีกครั้ง มันจะเป็นการสร้างเสถียรภาพ หรือการยืดอายุความขัดแย้งกันแน่ คนที่ห้า พีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค ชายวัย หกสิบหก ปี ผู้มีประสบการณ์ด้านพลังงานและกฎหมาย เคยเป็นเลขาธิการนายกรัฐมนตรี จุดแข็ง พีรพันธ์ถูกมองว่าเป็นคีย์แมนเงียบที่มีความสามารถเชื่อมโยงทั้งระบบราชการและการเมืองเบื้องหลัง เขาอาจไม่ใช่คนที่ประชาชนรู้จักมากที่สุด แต่เป็นคนที่ผู้มีอำนาจไว้ใจได้ จุดอ่อน แต่เพราะเขาไม่ใช่ชื่อที่ดังในสังคม การสร้างความนิยมในหมู่ประชาชนอาจเป็นเรื่องยาก และถ้าไม่มีแรงหนุนจากพรรคที่แข็งแรงพอ เขาอาจเป็นแค่ตัวเลือกสำรอง คำถามคือ ถ้าเขาได้ขึ้นมา เก้าอี้นายกจะเป็นของผู้นำที่เงียบสงบ หรือแปลว่าผู้ดังในสังคมหรือไม่ บทสรุปตอนที่สอง นี่คือห้าคนที่สื่อและสังคมกำลังจับตามอง บางคนมีพลังจากดีล บางคนมีพลังจากกฎหมาย บางคนมีพลังจากความสุภาพ บางคนมีพลังจากกองทัพ และบางคนมีพลังจากการอยู่เบื้องหลัง แต่คำถามที่ใหญ่ที่สุดคือ ใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีที่ประชาชนยอมรับจริง และใครจะกลายเป็นเพียงหมากที่ถูกใช้ในเกมอำนาจอีกครั้ง โปรดติดตามตอนที่สาม ศึกชิงเก้าอี้นายก กลยุทธ์และพันธมิตรทางการเมือง
ตอนที่สามศึกชิงเก้าอี้นายก กลยุทธ์และพันธมิตรทางการเมือง คุณผู้ฟังครับ คุณคิดว่าคนที่จะเป็นนายกต้องชนะการเลือกตั้งใช่ไหม ความจริงไม่ใช่เสมอไป ในสนามการเมืองไทย คะแนนเสียงประชาชนคือแค่ประตูด่านแรก แต่สิ่งที่จะตัดสินจริงๆ คือดีลลับ พันธมิตร และการจับมือหลังฉาก เก้าอี้นายกรัฐมนตรีไม่ได้มอบให้กับผู้ที่ชนะเลือกตั้งมากที่สุด แต่มอบให้กับผู้ที่สร้างพันธมิตรได้แข็งแกร่งที่สุด ศึกของอนุทิน ชาญวีรกูล นักดีลมือทอง อนุทินถูกเรียกว่าราชาแห่งการต่อรอง เพราะเขารู้ว่าต้องจับมือกับใคร จึงจะได้สิ่งที่ต้องการ กลยุทธ์ของเขาคือ การวางตัวเป็นกุญแจที่ขาดไม่ได้ ไม่ว่าขั้วการเมืองไหนจะจัดตั้งรัฐบาล ก็ต้องมีภูมิใจไทยอยู่ด้วย เขาเล่นเกมแบบไม่สุดขั้ว ไม่แดง ไม่เหลือง ไม่ล้ม ไม่สู้ตรงๆ แต่พร้อมจะเข้าร่วมกับผู้ชนะเสมอ นี่คือเหตุผลที่หลายคนบอกว่า อนุทินอาจไม่ใช่คนที่ประชาชนรักที่สุด แต่เป็นคนที่โต๊ะการเมืองไม่อาจปฏิเสธได้ ศึกของชัยเกษม นิติสิริ กฎหมายคืออาวุธ ชัยเกษมไม่ใช่คนที่ลุกขึ้นมาปราศัยเสียงดัง แต่เขามีกฎหมายเป็นดาบคู่ใจ พันธมิตรหลักของเขาคือเพื่อไทย พรรคที่ใหญ่ที่สุดในตอนนี้ กลยุทธ์ของเขาคือการรักษาเกมให้พรรคเพื่อไทยยังคงคุมอำนาจได้ แต่ปัญหาของเขาคือ สุขภาพของเขาอาจกลายเป็นจุดอ่อน ทำให้แม้จะมีพรรคใหญ่หนุน แต่ก็ยังถูกตั้งคำถามว่าเขาจะนั่งได้นานแค่ไหน ศึกของจุรินทร์ ลักษณะวิสิทธิ์ พรรคเก่าแก่ในวันที่พลังอ่อนแรง จุรินทร์คือหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ พรรคที่เคยยิ่งใหญ่ แต่วันนี้กำลังเผชิญวิกฤตศรัทธา กลยุทธ์ของเขาคือการใช้ความเก่าแก่ และสายสัมพันธ์กับเครือข่ายการเมืองภาคใต้เป็นเกราะกำบัง เขาอาจไม่ใช่ผู้ชนะในเกมใหญ่ แต่ยังมีบทบาทในเกมต่อรอง เพราะพรรคประชาธิปัตย์ยังมีที่นั่งในสภา จุรินทร์คือเหมือนนักสู้ที่บอบช้ำ แต่ยังยืนอยู่บนสังเวียน คำถามคือ เขาจะพอมีแรงชิงเก้าอี้นายกได้หรือไม่ หรือจะเป็นเพียงแค่พันธมิตรประกอบฉากเท่านั้น ศึกของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ผู้นำที่ประชาชนทั้งรักและเกลียด ประยุทธ์ ชื่อที่ไม่มีใครไม่รู้จัก เขาเคยนั่งเก้าอี้นายกมาแล้วนานเกือบสิบปี กลยุทธ์ของเขาคือการใช้เสถียรภาพจากกองทัพ และการวางตัวเป็นผู้นำที่เด็ดขาด แม้พรรคที่หนุนเขาจะไม่ใหญ่เท่าเดิม แต่พลังจากเครือข่ายเดิมยังไม่หมดไป แต่ปัญหาของเขาคือ ประชาชนจำนวนมากเบื่อ และอยากเห็นการเปลี่ยนแปลง ดังนั้นการกลับมาของประยุทธ์จะไม่ใช่เรื่องง่าย มันคือการเดินเข้าสู่สนามที่เต็มไปด้วยแรงต้าน ศึกของพระพันธ์ สาลีรัฐวิภาค ตัวแทนเบื้องหลัง พระพันธ์อาจไม่ใช่ชื่อที่โดดเด่นที่สุดในสายตาประชาชน แต่ในสายตาของกลุ่มอำนาจคือ เขาคือคนที่ไว้ใจได้ กลยุทธ์ของเขาคือ การเป็นผู้เล่นเงียบ รอจังหวะที่คู่แข่งพลาด แล้วก้าวขึ้นมา พันธมิตรของเขาไม่ได้อยู่ที่เสียงประชาชนโดยตรง แต่คือข้าราชการและเครือข่ายการเมืองเบื้องหลัง นี่อาจทำให้พระพันธ์กลายเป็นม้ามืดที่ไม่มีใครคาดคิด แต่กลับได้ขึ้นครองเก้าอี้นายก คุณผู้ฟังครับ เกมนี้ไม่ได้แข่งว่าใครพูดเก่งที่สุด หรือใครปราศัยได้เร้าใจที่สุด แต่คือเกมว่าใครสามารถสร้างพันธมิตรที่แข็งแรงที่สุด ในชีวิตจริงของเรา คุณอาจเคยเจอว่าคนที่เก่งที่สุดไม่ได้ก้าวหน้าเสมอไป แต่คนที่รู้จักเข้ากับคนต่างหากที่ก้าวไปได้ไกลที่สุด นี่คือจิตวิทยาเดียวกันกับเกมการเมืองไทย และนั่นคือเหตุผลที่เก้าอี้นายกไม่ได้เป็นของคนที่เก่งที่สุด แต่เป็นของคนที่มีพลังหนุนหลังมากที่สุด บทสรุปของตอนที่สาม ตอนนี้เราเห็นแล้วว่าสี่แคนดิเดตต่างก็มีเกมและพันธมิตรที่แตกต่างกันออกไป อนุทิน เล่นเกมดีล ชัยเกษม ใช้กฎหมาย จุรินทร์อิงพรรคเก่าแก่ ประยุทธ์ อิงเครือข่ายอำนาจเก่า พระพันธ์เล่นบทเงียบในเบื้องหลัง คำถามคือ สุดท้ายใครจะรวบรวมพลังได้มากที่สุด ใครจะขึ้นครองบัลลังก์ที่เต็มไปด้วยหนาม และใครจะถูกเขี่ยออกจากเกมตลอดกาล โปรดติดตามตอนที่สี่ ใครกันแน่ที่มีโอกาสมากที่สุด
ตอนที่สี่ใครกันแน่ที่มีโอกาสมากที่สุด เกมอำนาจที่ถึงจุดตัดสิน คุณผู้ฟังครับสามตอนที่ผ่านมาเราได้เห็นภาพรวมทั้งหมดทำไมแพทองธารไม่รอดใครคือห้าแคนดิเดตตัวจริงและแต่ละคนเล่นเกมพันธมิตรอย่างไรแต่วันนี้เราจะพาคุณมาสู่บทสรุปที่ทุกคนอยากรู้คำถามเดียวที่อยู่ในใจของคนทั้งประเทศคือสุดท้ายแล้วใครคือคนที่มีโอกาสมากที่สุดในการขึ้นนั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีของไทย การชั่งน้ำหนักของโอกาสก่อนอื่นเราต้องเข้าใจว่านายกรัฐมนตรีไม่ได้ถูกเลือกจากประชาชนเพียงอย่างเดียวมันถูกเลือกโดยสมการซับซ้อนของการเมือง คะแนนเสียงจากประชาชนคะแนนโหวตในสภาการสนับสนุนจากกลุ่มทุนเครือข่ายอำนาจเก่าและสุดท้ายคือการยอมรับของประชาชนไม่ใช่ใครที่มีมากที่สุดด้านเดียวจะชนะแต่ต้อง balance ทุกด้านให้ลงตัว โอกาสของอนุทินชาญวีรกูล อนุทินมีความได้เปรียบตรงที่เขาคือนักดีลเขาไม่ผูกขาดกับขั้วใดขั้วหนึ่งเขาสามารถจับมือกับเพื่อไทยได้และก็สามารถหันไปทางอนุรักษ์นิยมได้นี่ทำให้เขากลายเป็นกุญแจของการเมืองไทยแต่ข้อเสียคือประชาชนจำนวนไม่น้อยมองว่าเขาคือนักการเมืองผลประโยชน์ไม่ใช่ผู้นำที่มีอุดมการณ์แท้จริง โอกาสสูงถ้าเกมการเมืองยังเน้นการต่อรอง โอกาสของชัยเกษมนิติสิริ ชัยเกษมมีเพื่อไทยหนุนหลังพรรคที่ยังมีพลังมากที่สุดในสภาแต่ปัญหาของเขาคืออายุและสุขภาพการเมืองไทยต้องการคนที่อึดถึกทนแต่ชัยเกษมกลับถูกตั้งคำถามว่าเขาจะไหวจริงหรือโอกาสขึ้นกับความต้องการของเพื่อไทย ถ้าพรรคต้องการเพียงคนรักษาเกมชั่วคราวเขาอาจขึ้นมาได้แต่ถ้าเพื่อไทยต้องการภาพลักษณ์ระยะยาวเขาอาจไม่ใช่คำตอบ โอกาสของจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ จุรินทร์แม้จะมีคุณสมบัติแต่คะแนนนิยมของพรรคประชาธิปัตย์คือปัญหาใหญ่ ประชาธิปัตย์เคยเป็นยักษ์ใหญ่แต่วันนี้กลายเป็นยักษ์ที่ล้มลงโอกาสต่ำ จุรินทร์อาจไม่ได้ขึ้นเป็นนายกแต่ยังคงมีบทบาทตัวแปรเล็กในเกมจัดตั้งรัฐบาล โอกาสของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ประยุทธ์คือผู้นำที่มีทั้งรักและเกลียดในเวลาเดียวกัน เขายังมีเครือข่ายอำนาจเก่าหนุนหลังแต่ความเบื่อหน่ายของประชาชนคือกำแพงใหญ่ โอกาสปานกลางเขายังกลับมาได้หากสถานการณ์บ้านเมืองสั่นคลอนและคนบางกลุ่มต้องการเสถียรภาพ แต่ถ้าประชาชนยังเรียกร้องการเปลี่ยนแปลงโอกาสของเขาจะริบหรี่ลงทุกวัน โอกาสของพระพันสาลีรัฐวิภาค พระพันคือผู้เล่นเงียบเขาอาจไม่ได้มีชื่อเสียงมากในสายตาประชาชน แต่เขามีจุดแข็งตรงที่เป็นที่ไว้ใจของเบื้องหลัง โอกาสม้ามืด ถ้าเกิดเหตุการณ์ที่ผู้เล่นหลักล้มลงพร้อมกันพระพันอาจถูกผลักขึ้นมาเป็นตัวกลางเพื่อรักษาสมดุล จิตวิทยาแห่งการเลือกผู้นำ คุณผู้ฟังครับการเลือกผู้นำไม่ได้อยู่ที่ความเหมาะสมอย่างเดียว แต่มันอยู่ที่ความพร้อมของระบบและความเชื่อของประชาชนถ้าประชาชนเชื่อว่าใครคือความหวังคนนั้นจะมีแรงหนุนมหาศาลแต่ถ้าประชาชนหมดศรัทธาต่อให้คุณมีพรรคใหญ่มีทหารมีทุนก็ยืนไม่ได้นาน นี่คือบทเรียนจากผู้นำทุกยุคสมัยไม่มีใครอยู่ได้ถ้าประชาชนไม่เอาด้วย เมื่อเราชั่งน้ำหนักทั้งห้าคน อนุทินมีโอกาสสูงที่สุดเพราะเป็นตัวแปรที่ทุกฝ่ายต้องการ ชัยเกษมมีโอกาสหากเพื่อไทยเลือกเขาเป็นหมากกันเหนียวประยุทธ์ยังมีทางแต่เต็มไปด้วยแรงต้านพระพันอาจเป็นตัวแทนเบื้องหลังหากเกิดสุญญากาศจุรินทร์โอกาสน้อยที่สุดแต่ยังมีบทบาทประกอบ คำถามคือประเทศไทยควรฝากอนาคตไว้กับใครคุณอยากได้ผู้นำที่ดีลเก่งหรือว่าจริงใจ คุณอยากได้ผู้นำที่เด็ดขาดหรือว่าอ่อนโยนสุดท้ายแล้วผู้นำที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากการเมืองเพียงอย่างเดียวแต่เกิดจากการยอมรับของประชาชน เสียงดนตรีปิดตอนหนักแน่นลึกก้องเหมือนคำเตือนว่าผู้นำอาจเปลี่ยนได้แต่อนาคตประเทศขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของพวกเราทุกคน และนี่คือบทสรุปของคลิปสี่ตอนใครจะเป็นนายกคนต่อไป